ไม่กูไม่ได้หนักกูลงไว้จริงๆ ก็ลงหมดไว้ดีๆไอ้เหี้ยหมดหมดเยอะ เฮ้ยอาจจะเจอพี่เวนอมก็เป็นได้นะ
<laughs> นี่คุณลงไปกี่อันเนี่ยหมดเนี่ย
ผมลงทุกตัวซอมบี้พิเศษทุกตัว
โอ้
เฮียกูลงก็เป็นไวโวกับปืนไอ้เฮียนี่มันลงถึงซอมบี้ด้วยเหรอ
ไปแล้ว แทงนี่กลายเป็นเวนอมแล้วระวังด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วเราพูดแบบไอ้เหี้ยไม่ไม่มีใครเข้าใจอ่ะไอ้เวเวนอมมันเป็นตัวเหี้ยเลยโอ้โห
<laughs>
ไม่รู้จักเหรอใครไม่เคยดูเวนอมเชยอ่ะ
ไม่วะมันจะสงสัยไอ้เหี้ยเล่นเกม Left four Dead อยู่เหี้ยเวนอมมันคือตัวเหี้ยอะไรในเกมเหี้ยนี่
แต่คนเคยดูหนังเขาจะรู้จักเว้ย
ไอ้สัตว์มึงเคยดูหนังแต่มึงมาเล่นเกมเหี้ยนี่มึงก็จะไม่รู้อยู่ดีว่าตัวเวนอมมันคือเหี้ย
<laughs>
ถ้าจะไม่รอดไปด่านสาม
โอ้โหเฮ้ยเป็ดเป็ดเป็ดอุ้ยเป็ดเป็ดพี่เป็ดตายแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหน้ำโซดา
ไปแล้ว เออพี่พี่พี่กับผมพูดชอบพูดว่าเลยนะผีเลยนะ
ฮะ
เฮ้ย
ผีเลยนะพี่ชอบพูด
ชนะ
ผีอะไรผีอะไร
ชนะ
กูก็รู้ อ๋อ
ชนะนะ
ผมไม่ขอพูดดีกว่าเดี๋ยวมันมันจะติดลิขสิทธิ์
ติดเหลืองติดเหลืองไม่ไม่เรียกคติหรอกติดเหลือง
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่องผมช่องผมผมรับผิดชอบเอง
อ๋อ ผมผมผมพูดเลยนะ
ติดเหลืองนะ
อ๋อติดเออใช่ติดเหลืองนะมันติดเหลืองไม่ดี
เฮ้ยนี่ลูกซองเทพไอ้
เฮ้ยสไปเดอร์แมนกูได้ยินเสียงสไปเดอร์แมน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสไปเดอร์แมนมา ได้ยินเสียงไหม
ไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนมาไหนว่าสไปเดอร์แมนอยู่ไหนวะเดี๋ยว
แป๊บนึงครับ แป๊บนึงเดี๋ยวมานะฮะ
เฮ้ยสไปเดอร์แมน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเอาเอาสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนมันเออสไปเดอร์แมนตายสไปเดอร์แมนตาย
แป๊บนึงเดี๋ยวผมมานะฮะเอาฮะเจอ
เดี๋ยว เวนอมมาเวนอมมาเชียเวนอมมาเวนอมมาชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้ยเวนอมโอ้โหคนที่รับตีนนี่ผม
อุ้ย อุ้ยมีคน มีคน
อุ้ย อุ้ยเวนอมเวนอมยิงเวนอมผมจังหวะนี้ยิงเวนอมยิงเวนอมอุ้ยเวนอมเอออย่าไล่กูอย่าไล่กู
เวนอม คนดังใครๆก็อยากจับมือ
เออ
<laughs> คนดังใครๆก็อยากจับมือ
เออ เอออยากจับอ่ะขอกระทะฟาดนั้นได้ไหมเวนอมจ๋าเวนอมพี่เวนอมพี่เวนอมพี่ โอ้ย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 
<laughs> จะไหวไหมเนี่ย
เจ็บเจ็บโอ้ยพี่เวนอม พี่เวนอมจ๋าพี่เวนอม
ยิงระยะประชิด
เฮ้ยตายตายพี่เวนอมตายละไปละ เฮ้ย ชัดเจนตีมาถอยละ เอ้ยมาชกกูอู้ตายเรียบร้อย เป็นหนึ่งคลิปขึ้นอ่า เงียบเอง
มีพิวมีพิวอยู่ในนี่นะ มากินยาเพิ่มเลือด
อุ้ย โอเค
อุ้ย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 ชิบหายเลือด
เดี๋ยวไปเพิ่ม อ่า อ่าคุณนันครับเองครับ โอ้คุณอยู่ในห้องน้ำทำไมโดนได้อะโอ้โห
โอ้ผมอยู่ผมอยู่
น้ำน้ำน้ำมันน่าจะแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมอยู่ห้องน้ำผู้หญิง
<laughs> โอ้คุณเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง เออคุณนี่
โอ้
คุณเป็นเพศอะไรตกลง
ผมก็แค่อยากเข้าไปดูเฉย
อืม เขาเขาบอกว่าเขามีสามเพศนะครับ มีเพศหญิงเพศชายแล้วก็อีกเพศหนึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นเพศอะไรนะ
ๆ ทำไมกู
ไม่ต้องคิดมาก ผมแค่พูดเฉยๆ
ไปบอมไปบอม
ผมไม่มีว่ะเฮ้ยนั่นไงไฟบอม เฮ้ยโยนนะจังหวะนี้ไม่โยน
เฮ้ยโอ้โห มีเรียกเอ้ย
โอ้โอ้
ไอ้โน้ตโดนไปแล้วโน้ตโดนไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลิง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  อ้าวล้มล้มเอาชิบหายแล้วถอยก่อนกูทิ้งเพื่อนเอาแตก อุ้ยไส้กระจายยิงไม่อะ
เอ เอฟเค
เอ
ไปเฉยเลย เอ้ยเอ้ย
อ้าว
โอ้
อุ้ย
จะไหวไหมเนี่ยผม
ข้างหน้าระวังมี
เหลือแค่
Charger ไอติมอยู่ อุ้ยตรงนี้มียามียากระป๋อง
โอเคเฮ้ยหวัดดีเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมัน
โอ้ Charger ไม่ใช่ Charger เฮ้ยถอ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 ยเชี่ยเชี่ยมันเอาอุ้ย
โดนไปแล้ว
ถอยถอยตายโน้ตแตกโน้ตแตกโน้ตแตก
เฮ้ย
อู้เต็มเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยมีเอเคด้วย เอ้ยขอหน่อยขอหน่อยลูกซองเอาไม่ใช่ปืนปืน
เฮ้ยเดี๋ยวผมเรียกคีปเองเรียกคีปให้
เอาเลยเอาเลยครับ ผมมีแล้วผมมีแล้วผมชาร์จแล้วจะตีมันแล้วโอ้ยกูเจ็บแทนเนี่ยกูวิ่งเข้าระเบิด
คนจริงต้องบวก
โอ้ยผมเออเสียงอะไรวะเฮ้ยสไปเดอร์แมนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สไปเดอร์แมนใจเย็น เดี๋ยวสไปเดอร์แมนหายไปไหนวะ อุ้ยเดี๋ยวพี่สไปเดอร์แมน
เฮ้ย เจอแต่ Spitter อะ
อ๋อ Spitter เดี๋ยวผมลงอ่าอันนี้ไว้นะเป็นอันนี้เป็นผีคอยาวๆ
โอ้โหพี่กะเหลี่ยง
ผีแค่กะเหลี่ยง <laughs> กะเหลี่ยงคอยาว มันจะได้ไม่น่ากลัวมันจะได้แบบเออตลกตลกหน่อย Smoker นี่เป็น ผู้ชายผู้ชายสูบยาเฉย
โอ้โห
จะได้ไม่น่ากลัวเกินไป
สูบยาด้วยนะ
ใช่สูบยา
ใครมันคิด mod ขึ้นมาได้วะ
ไม่รู้อ่ะผมโหลดมั่วๆส่วน แทงนี่ผมก็บอกแล้วเป็นเวนอมตัวใหญ่ๆ อุ้ยเดี๋ยวนะ sniper วะ มี snipe นี่สวย
เฮ้ยโอ้ยตาย
อ่าสไปเดอร์แมนตายไม่นะสไปเดอร์แมน อ่าสไปเดอร์แมนกูตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประมาณค่า
ช่วยกูด้วย โอ้จริงอ้าวใครตีกูวะ
เฮ้ย Charger Charger
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนวะชาร์จที่ไหน
ไอพี่โค้ดพี่โค้ดโดนไปแล้วพี่โค้ดจะรอดไหมโอ้
ไปละ
เฮ้ยโอ้โหพวกคุณ
ไป
คุณโน้ตครับนำเลยครับคุณโน้ตแทงผมด้วย
ได้สไนนี้มาแล้วไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว
ครับแทงเลยครับแทงเลยครับผมผมผมอยู่ข้างหลังเดี๋ยวผมช่วยยิง
เอาตัวรอดเป็นยอดดี
ผมช่วยยิงครับผมช่วยยิง นะครับผมช่วยยิง
ไอ้จับบังบันได
เอาไปเลยครับเอาเลยครับ ข้ามเลยครับผมช่วยอยู่ครับผมช่วยยิงอยู่ผมช่วยยิงอยู่ <laughs> ช่วยยิงช่วยยิง
ตาย
เฮ้ยโน้ตเป็นไร
ผมช่วยยิงเฮ้ย
ไอ้นี่ไง
โน้ตเป็นไรโน้ตเป็นไร
รวงลิ้นรวงลิ้นรวงลิ้นตายแล้ว โอ้ทำไมมีแต่สไนด์เหรอเฮ้ยมาชิเต้สวยเลยมึงโดนกู
ไอ้เหี้ยแม่งโลมาชิเต
เฮ้ยปีนปีน
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยผมปีนไม่ได้โอ้
เดี๋ยวกูแทงให้ กดปุ่มที
ไม่
ไอ้สัตว์เอ้ยกดทีแล้วแล้วปุ๊บ
ตอนเอง
ตายห่าเยอะ กูแทงกันอยู่เนี่ย
จะไหวไหม แล้วคุณ
เอาพี่โค้ดล่วงพี่โค้ด
เฮ้ย
เอา
ล่วง
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยโค้ชช่วยโค้ช เอา
เร็ว
เฮ้ยจับเฮ้ยจับที่จับ
เฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้
ตอนนี้มึงมาช่วยกูก่อนไอ้เหี้ยกูโดนลุม
ไม่พี่ไข่ไปช่วยเลย เอ้าโดนล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
โอ้ยกูโดนลุม กูโดนกูโดนลุมช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูฉี่ไว้อาก้าปั๊บกูดีปั๊บเฮ้ยกูดีแล้วอืมอืม
เฮ้ยจะไป
เฮ้ยช่วยกูด้วยกูโดนลุม
เล่นกับพวกคุณผมจะรอดไหมเนี่ย
ไม่น่ารอดเนี่ยไม่น่ารอด
รอดรอดสิ แล้วก็วิ่ง ไม่ต้องสนหาอะไรแล้ววิ่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่งกูหิวแป๊บนึงกูขอหิวแป๊บนึงนะ
อุ้ย
โอ้โอ้
ดีจัง
โอ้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 ชุบก่อน
โอ้ยขอขอบคุณที่เรียกคลิปผมไปก่อนละ
โอ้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 
โอ้ยเอาไม่รอด
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวผมช่วยผมช่วยโอ้โหเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกูฟันก่อน
อืม ทำไมคุณชอบฟันจังเลยอ่ะทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
อ่า กูไปละไม่อยู่
ตอนชอบฟันแล้วทิ้งเหรอ นะ
ไม่กูไม่ได้ทิ้งเว้ยซอมบี้มันเยอะเว้ยกูคุ้มกันเลยโอ้โหข้างหน้า
ผู้ชาย
ตอนชอบฟันแล้วทิ้ง
ก็เยอะ
เอ้ยเราต้องรักเพื่อน
เนี่ย
อย่าทิ้งเพื่อน
เออเรารักเพื่อน
แต่แต่
โคตรรักเลยว่ะ
โอเคปล่อยความรัก
แต่ช่วยผมก่อน
ตอนตอนกูโดนลุม
ไป
ก่อนจะ
คนเดียวแม่งไม่ช่วย
ไปแล้ว
รักเพื่อนช่วยผมก่อนผมยังไม่ไหวแล้ว
กดไป เดี๋ยวช่วยนั้นก่อนจะวิ่งไปไหนไอ้ทิ้งเพื่อนมึงทิ้งกูมึงทิ้งเพื่อนไอ้เวรเลยเอาปิดประตูอัดหน้ามึงอีกไอ้เหี้ยทิ้งเพื่อนไอ้สัส
ไปละ ไปละ
ไม่ทิ้งเพื่อนแล้วปิดประตูเอาไอ้เช่นนั้นกูไม่ทิ้งเพื่อนกูห่วงเพื่อน ยิงยิงยิงกูกูกูไม่ทิ้งนั้น
เนี่ย จากที่นี่ไม่มีพี่แล้วนะ
มึงตายอีกช่วยแป๊บหนึ่ง
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
จากที่นี่ไม่มีพี่แล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตกตกมาหาพ่ออือ
อุ้ยโอ้ย โอ้ยหน้าขาวหน้าขาว
ใครยิงกูใครยิงกูใครยิงกูไอ้สัสเอ้ย
ไอ้โน้ตไอ้โน้ต
ไอ้เหี้ยมึงทิ้งเพื่อนเหรอไอ้เหี้ยทิ้งเพื่อน โอ้โหทิ้งให้กูอยู่ข้างหลังแล้วตอนนี้กูจะตายห่าโอ้ยไอ้เวรเลย
ผมหน้า ผมหน้าขาวแล้ว
เฮ้ยกูจะ
หน้าขาวแล้วอุ้ยเอาติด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 
เฮ้ยคน จะคุยว่าไอ้สัส เฮ้ยมันมาไอ้เหี้ยเป็ดไอ้เหี้ยเป็ดมากูไปละกูไม่อยู่ไอ้สัสเอ้ย
โอ้ยไม่ไหว
เพื่อนไอ้สัส โคตรเหี้ยเลยไอ้คนทิ้งเพื่อนไอ้ที่ได้ที่สุดท้ายทิ้งเพื่อน ไอ้ ว่ากูทิ้งทิ้งแทน
แล้วของไม่น่าเชื่อโควิดเก้านะ
ไม่ทิ้งเพื่อน มีกูกับนั้นคนเดียว เศร้าเหี้ย
ผมไม่ไหวแล้วผมขำไม่ไหว
ช่างเถอะพอแล้วไอ้เหี้ย